ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมกิจกรรมผลักดันสินค้าและบริการสู่สากลผ่านผู้มีอิทธิพลทางความคิดและสื่อบันเทิงระดับโลกณนครลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเจ็ด นาที ตามเวลาท้องถิ่นของนครลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกา ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย สิบห้า ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังสตูดิโอวอล์ฟกังพักเทสคิทเช่นทรงร่วมกิจกรรมผลักดันสินค้าและบริการสู่สากล ผ่านผู้มีอิทธิพลทางความคิดและสื่อบันเทิงระดับโลกตามคำกราบทูลเชิญของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ โดยทรงร่วมถ่ายทำสาธิตการทำอาหารไทยกับนายโวล์ฟกังพัก เป็นเชฟที่มีชื่อเสียงระดับโลก และเป็นเจ้าของร้านอาหารในเครือโวล์ฟกังพักกรุ๊ปที่มีสาขาอยู่ทั่วโลก เพื่อออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่อง เอ บี ซี เซเว่น ในสหรัฐอเมริกา หนังสือพิมพ์ Los Angeles Times และช่องทางโซเชียลมีเดีย เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของอุตสาหกรรมอาหารไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายของรัฐบาล ร่วมกับผู้มีอิทธิพลทางความคิดระดับโลก Global Influencer และเผยแพร่ตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็ก ซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงคุณภาพ และมาตรฐานของอาหารไทย ทั้งสำหรับสินค้าและร้านอาหารไทยทั่วโลก มอบโดยกระทรวงพาณิชย์ เพื่อให้เป็นที่รู้จักกว้างขวางมากขึ้น การดำเนินโครงการสอดคล้องกับทิศทางกระแสปัจจุบัน ซึ่งมีการใช้ผู้มีอิทธิพลทางความคิด Influencer และ เค โอ แอล เป็นช่องทางในการเผยแพร่และแนะนำสินค้า มีอิทธิพลในการตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการของผู้บริโภคทั่วโลก สามารถเข้าถึงผู้ซื้อได้ตรงตามกลุ่มเป้าหมาย เมนูที่ทรงร่วมทำในวันนี้ได้แก่หมี่กรอบ ซึ่งเป็นอาหารว่างไทยโบราณ ตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าจุดเด่นเป็นอาหารไทยที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น และนิยมรับประทานในวงกว้าง และแกงมัสมั่นไก่ ซึ่งได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก หรือ The World's fifty Best Foods จากเว็บไซต์ ซี เอ็น เอ็น Travel ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมผลักดันสินค้าและบริการสู่สากล ผ่านผู้มีอิทธิพลทางความคิดและสื่อบันเทิงระดับโลก เป็นการดำเนินกิจกรรมของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ภายใต้นโยบายสนับสนุนการใช้พลังสร้างสรรค์ทางวัฒนธรรม หรือซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาล เพื่อเป็นแนวทางสำคัญที่จะพัฒนา และต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ของคนไทย ให้เกิดมูลค่าและสร้างรายได้ตลอดจนส่งเสริมบทบาทความเป็นผู้นำของประเทศไทยในเวทีโลก ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศไทย นอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์โดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศยังได้ต่อยอดโดยการจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็กในงานสวัสดีไทยซีเล็กเฟสติวัล ณ เซราออนไวน์ นครลอสแอนเจลิส สหรัฐอเมริกาผลักดันนโยบายซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยเพื่อสร้างสัมพันธ์อันดีระหว่างร้านอาหารไทยในสหรัฐอเมริกา ผู้ประกอบการไทย สื่อมวลชนท้องถิ่น ทั้งสื่อไทยและสื่อต่างชาติ และอินฟลูเอนเซอร์ ภายในงานได้จัดกิจกรรมเช่น การจัดแสดงอาหารไทยจากร้านอาหารไทยที่ได้รับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็กจำนวน เจ็ด ร้าน และการมอบประกาศนียบัตรตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็กให้ร้านอาหารไทย เพื่อให้อาหารไทยเป็นที่นิยมและรู้จักเพิ่มขึ้นในสหรัฐอเมริกา ตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็กเป็นการรับรองร้านอาหารไทยทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงผลิตภัณฑ์อาหารไทยโดยกระทรวงพาณิชย์ที่ให้บริการและจำหน่ายอาหารไทยรสชาติไทยแท้ ใช้วัตถุดิบและผ่านกระบวนการปรุงอาหารด้วยส่วนผสมตามตำรับอาหารไทย ปัจจุบันมีจำนวนร้านอาหารไทยทั่วโลกได้รับตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็กจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม ร้าน จากจำนวนร้านอาหารไทยจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ร้านทั่วโลก ในสหรัฐอเมริกามีจำนวน สี่ร้อยสามสิบสาม ร้าน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เริ่มที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินสามสิบสามอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสจำนวนเจ็ดสิบชุดซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในการนี้ได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวเพื่อเป็นขวัญกำลังใจด้วยส่วนที่กองร้อยทหารพรานที่ สี่ห้าหนึ่งห้า อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคเจ็ดสิบห้าชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก กันยายนและวันที่ สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ จากนั้นเดินทางไปยังหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบสาม อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่จำนวน ห้าสิบ ชุดซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค สามสิบ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อำเภอรามัน ณ สถานีตำรวจภูธรท่าธง อำเภอรามัน จังหวัดยะลาที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นองคมนตรีร่วมประชุมวิเคราะห์และประเมินสถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้ณห้องประชุมหนึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีก่อนจะเดินทางไปยังโรงพยาบาลยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเชิญสิ่งของพระราชทานหนึ่งชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ต่อจากนั้นไปติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อเยาวชนในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสสตูลและสงขลาที่ขาดโอกาสทางการศึกษาได้ศึกษาเล่าเรียนสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพให้เหมาะสมกับบริบททางสังคมศาสนาและวัฒนธรรมท้องถิ่นสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันท่ามกลางความแตกต่างหลากหลายได้อย่างสันติสุข ช่วงบ่ายองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน ห้า ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองจังหวัดยะลาซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนที่ฐานปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจตำรวจปัตตานีที่ เก้าสองสอง อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเชิญสิ่งของพระราชทาน ห้าสิบ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเชิญสิ่งของพระราชทาน สี่ ชุดไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อวันที่ หก เมษายน วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม วันที่ สิบเจ็ด ยี่สิบหก และ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละตั้งใจและทุ่มเทเพื่อประเทศชาติซึ่งต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมติดตามการดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่โรงเรียนบ้านป่าสักงามอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เลขาธิการกปรและคณะอนุกรรมการเชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานในโครงการพัฒนาพื้นที่ป่าขุนแม่กวงอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านป่าสักงามอำเภอดอยสะเก็ดประกอบด้วยเสื้อกันหนาวสำหรับเด็กและถุงพระราชทานสำหรับราษฎรและผู้ปฏิบัติงานสร้างความปลื้มปิติแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงานที่ทรงห่วงใยพสกนิกรเสมอมา โครงการพัฒนาพื้นที่ป่าขุนแม่กวงเกิดขึ้นจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อป้องกันและอนุรักษ์ป่าธรรมชาติฟื้นฟูสภาพป่าที่ถูกทำลายจัดการพื้นที่ทำกินให้เหมาะสมโดยนำผลการศึกษาและวิจัยของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริมาขยายผลปัจจุบันสภาพป่าเริ่มกลับฟื้นคืนเป็นป่าที่ค่อนข้างสมบูรณ์คนในชุมชนมีแบบแผนการดำเนินชีวิตแบบคนอยู่กับป่าอย่างเกื้อกูลช่วยกันดูแลรักษาระบบนิเวศมีการรวมกลุ่มสร้างอาชีพและผลิตภัณฑ์ชุมชนบ้านป่าสักงามอาทิกาแฟเทพเสด็จปลูกภายใต้ระบบนิเวศป่าเมี่ยงที่มีความอุดมสมบูรณ์ซึ่งได้รับการส่งเสริมจากโครงการหลวงส่งผลให้เมล็ดกาแฟมีรสชาติละมุนกลิ่นหอมคล้ายดอกไม้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรวมถึงน้ำผึ้งจากดอกไม้ป่าที่เลี้ยงจากผึ้งโกนหรือผึ้งโพรงที่เลี้ยงในป่าธรรมชาติทำให้ได้รสชาติความหวานของเกสรดอกไม้ป่านานาชนิด จากนั้นเดินทางไปยังฐานปฏิบัติการบ้านป่าสักงามอำเภอดอยสะเก็ดเชิญถุงพระราชทานไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจแม่กวงกองพันทหารปืนใหญ่ที่เจ็ดกรมทหารปืนใหญ่ที่สี่จำนวนสี่สิบชุดพร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวเพื่อให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านความมั่นคง ส่วนในช่วงบ่ายไปติดตามการดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอสันทรายรับฟังการดำเนินงานสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่มีพระราชดำริในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ให้ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำบริเวณต้นน้ำในพื้นที่บ้านโป่งเพื่อให้เป็นแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรของราษฎร ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงดำเนินงานก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยโจ้อันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นเขื่อนดินสูง ยี่สิบ เมตร ยาว สองร้อยยี่สิบห้า เมตร พื้นที่รับน้ำ สิบสอง ตารางกิโลเมตร ส่งผลให้ปัจจุบันราษฎรมีน้ำกินน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคอย่างเพียงพอและสามารถส่งน้ำสนับสนุนอ่างเก็บน้ำห้วยเกียงและอ่างเก็บน้ำห้วยฮักในตำบลหนองแยงรวมกว่า สองพันหนึ่งร้อย ไร่ โดยหน่วยงานต่างๆร่วมสนองพระราชดำริอาทิมหาวิทยาลัยแม่โจ้จัดทำโครงการพัฒนาบ้านโป่งอันเนื่องมาจากพระราชดำริส่งเสริมการอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรป่าไม้ประสบผลสำเร็จเรื่องการส่งเสริมการปลูกเบญจมาศตัดดอกและเบญจมาศกระถางพื้นที่เพาะปลูกกว่า สิบ ไร่สร้างรายได้เฉลี่ยครอบครัวละกว่า ห้าแสน บาทต่อปีปัจจุบันมีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำกลุ่มปลูกข้าวปลูกไม้ดอกและปลูกไม้ผลกว่า สี่ร้อย ครัวเรือนเพื่อร่วมกันบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทุกครอบครัว โดยองคมนตรีได้พูดคุยกับกลุ่มผู้ใช้น้ำพร้อมให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินโครงการ
คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ตลอดวันนี้ที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีคณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้ไปถวายที่หน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพร้อมลงนามถวายพระพรขอให้ทรงมีพระพรมัยแข็งแรงอาทิวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจชมรมคนรักในหลวงอาสาจุฬาภรณ์อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เขตหลักสี่และโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ทางนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรอีกสองจุดคือที่ห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และที่อาคารสำนักงานหนึ่งชั้นหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที